เป็นกระแสไม่น้อยสำหรับ Honda Stepwgn Gen นี้ แม้ทำตลาดผ่านไป สาม ปี วันนี้เราขออุ่นเครื่องรถรุ่นนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรไปฟังได้เลย เริ่มจากรุ่นธรรมดาก่อน ซึ่งงวดนี้ก็มีชื่อเป็นของตัวเองแล้วนะ โดยใช้ชื่อว่า Air มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงน่ารัก เพราะมีรูฝั่งละ สาม จุด และด้านบนแค่นั้น พร้อมกับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่จะแบ่งเป็น สาม ช่อง และไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ก็จะรวมเป็นเซตเดียวกัน ซึ่งส่วนที่กล่าวมาทั้งหมดจะมีการตกแต่งคิ้วด้านบนด้วยสีเงิน ส่วนกันชนหน้ามีขนาดใหญ่เบ้อเริ่ม พร้อมช่องดักลมทางด้านบนที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระจังหน้า กับด้านล่างก็จะเป็นช่องดักอากาศแทน และแน่นอนว่าไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้ตั้งแต่รุ่นย่อยนี้เลย ซึ่งใจปล้ำพอสมควรสำหรับยุคที่ไฟตัดหมอกนั้นกลายเป็นของที่ถูกทยอยตัดออกไปเรื่อยๆ ตามสไตล์รถ เอ็ม พี วี กระจกหน้าต่างก็จะมีขนาดใหญ่สะใจ พร้อมกับกระจกมองข้างติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้ และมีกระจกมองมุม ซึ่งคอยอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่มองมุมด้านล่างไม่ถนัด แต่ออปชันนี้จะหายไปถ้าคุณสั่งกล้องรอบคัน ส่วนมือจับประตูก็จะมาเป็นแบบยาวต่อเนื่อง และแน่นอนว่าจะเป็นแบบดึง ซึ่งประตูหลังก็จะมาเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย สามารถสั่งเปิดได้ผ่านมือจับ หรือจะเป็นปุ่มกดสำหรับใครที่มือไม่ว่าง แต่ถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆ สามารถเตะเปิดได้ ซึ่งออปชันนี้ต้องไปคุยกับดีลเลอร์เอาเอง อีกทั้งยังมีฟังก์ชันปิดและล็อกอัตโนมัติ ง่ายๆครับ พอเราเปิดประตูสไลด์ปุ๊บ แล้วไปกดปุ่มล็อกที่ประตูหน้า พอประตูสไลด์ปิดปุ๊บ รถก็จะล็อกเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอีกเลย นอกจากนี้ชายล่างก็จะมีการทำดีไซน์ให้มันดูไม่น่าเบื่ออีกเล็กน้อย เพราะกับล้ออัลลอย สิบหก นิ้ว ที่จะมีดีไซน์สวยสมตัว ด้านหลังการันตีว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด ตั้งแต่ตัวไฟท้ายที่ไฟหลักนั้นก็จะอยู่ด้านนอก และด้านในก็จะมีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ที่จะรวมเป็นเซตสีขาวๆนั่นแหละครับ แม้ตัวแอร์จะไม่มีสปอยเลอร์หลัง แต่ก็มาพร้อมกับกระจกหลังขนาดใหญ่ที่มีการตกแต่งด้วยคิ้วสีเงิน ไฟเบรกดวงที่สาม และไล่ฝ้า ซึ่งที่ปัดน้ำฝนมาพร้อมดีไซน์เรียบเป็นเส้นตรง แถมประตูหลังก็จะมาเป็นแบบไฟฟ้าอีกด้วย แม้จะไม่ใช่ของใหม่ใน Stepwgn เพราะ Gen สอง กับ Gen สาม เขาก็มีมาให้ แต่พอเข้าปี สองพันเจ็ด ออปชั่นดังกล่าวก็หายไปใน Gen สาม และกลับมาอีกทีก็รุ่นนี้เลย แม้เซ็นเซอร์ สี่ จุดจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่มีข้อสังเกตที่ว่าปกติแล้วเซ็นเซอร์ก็จะอยู่บริเวณกันชนหลัง แต่งวดนี้กลับเข้าไปในประตูหลังแทน ซึ่งเป็นไม่กี่รุ่นที่มาแบบนี้ เพราะกับชายล่างที่จะมีการตกแต่งด้วยสีดำ ซึ่งในภายหลังก็จะมีการตกแต่งด้วยเมทัลลิกเพื่อความหรูหรายิ่งขึ้น แน่นอนว่ารถตู้กลุ่มนี้ก็จะมีเวอร์ชันเท่ตามมา ซึ่งจะใช้ชื่อ Spada เช่นเคย โดยมีการอัปเกรดกระจังหน้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และคิ้วต่างๆก็จะกลายเป็นโครเมียม ตลอดจนดีไซน์กันชนก็จะดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เสริมด้วยเส้นโครเมียมที่ลากตั้งแต่ด้านหน้า ด้านข้างไปจนถึงด้านหลัง พร้อมล้ออัลลอย สิบหก นิ้วที่สีเข้มขึ้น และยังจัดสปอยเลอร์หลังมาให้อีกหนึ่งกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีรุ่น Premium Line ที่ตกแต่งให้ดูหรูสปอร์ต ตั้งแต่คิ้วกระจังหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมแพลทินัมเหมือนกับซิตี้ตัวท็อป gen ที่แล้ว ไฟหน้าที่ปรับรายละเอียดเล็กน้อยตลอดจนล้ออัลลอย upsize เป็น สิบเจ็ด นิ้ว แถมมีการตกแต่งสีดำในบางส่วน โดยจะใช้ชื่อว่า Black Edition เป็นทางเลือกเสริมในภายหลัง ขนาดตัวรถรุ่นปกติจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น Spada จะเพิ่มอีก สามสิบ มิลลิเมตร เป็น สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ตัวรถไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็จะมีความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เท่ากับว่าจะต้องเสียภาษีในอัตราที่แพงขึ้น ส่วนความสูงนั้นจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับว่าล้อใหญ่แค่ไหน และมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่า ส่วนฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Nissan Serena ซี ยี่สิบแปด รุ่นเดียวในกลุ่มที่ขายในไทย เห็นได้ชัดว่า Stepwgn จะกว้างกว่า เมื่อเทียบกับตัวถังปกติ เห็นได้ชัดว่าจะยาวกว่า หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และรุ่นตัวถังใหญ่ ซึ่งนิสสันใช้ชื่อว่า Highway Star เมื่อเทียบกันแล้ว Stepwgn จะยาวกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตร กว้างกว่า สามสิบห้า มิลลิเมตร แต่ทั้งสองตัวถังจะมีความสูงที่เตี้ยกว่า Serena สามสิบ มิลลิเมตร แต่ฐานล้อยาวกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Noah และ Voxy เห็นได้ชัดว่ารุ่นปกติยาวกว่า หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และยิ่งเป็นตัว Spada จะยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้างกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาวกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร แต่ความสูงนั้นรุ่นขับสองเตี้ยลง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และขับสี่เตี้ยลง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร เรียกได้ว่าถ้าไม่นับความสูง Stepwgn จะใหญ่กว่าในทุกมิติจริงๆ สีตัวถังจัดมาจุกๆ สิบ กว่าเฉด ทั้งสีขาว Platinum White Pearl และสีดำ Crystal Black Pearl ที่เรารู้จักกัน ส่วนสีเทาก็จะมีทั้งเทานม Sonic Grey Pearl ที่รู้จักกันดี แต่ถ้าเป็นเฉดเข้มก็จะมีสี Super Platinum Grey Metallic ให้เลือกเช่นกัน แต่ในภายหลังก็ถูกแทนที่ด้วยสีเทา Meteor Grey Metallic ที่เรารู้จักกันอย่างดี ส่วนเฉดอื่นๆ ก็จะมาพร้อมกับสีฟ้าอมเขียว Fjord Mist Pearl ที่ดูสดใส และสีฟ้า Sea Glass Blue Pearl ที่ดูร่มรื่น และสีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue Beam ที่ดูดุดัน แต่ในภายหลังก็จะมีสีน้ำเงิน Sea Base Blue Pearl ที่มีความเข้มกว่ากันเยอะ อีกทั้งสีม่วงก็จะมีในชื่อ Twilight Mist Black Pearl ที่ดูลึกลับ และสีใหม่ล่าสุดอย่างแดงเข้ม Premium Crystal Garnet Metallic ที่จะมีความดุดันในตัว ภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าเป็นไปตามธีมใหม่ของ Honda แต่ดูเหมือนว่าดีไซน์นั้นมันก็จะดูเรียบร้อยและน่าใช้งานกว่ากันมากเลย โดยโทนสีนั้นก็จะมาพร้อมกับดำตัดเบจพร้อมกับวัสดุนุ่มที่เป็นแบบผ้าในรุ่นปกติ พอมาเป็นรุ่น Spada ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นรุ่น Premium Line ส่วนไหนที่เป็นผ้าก็จะมาเป็นแบบหนัง เพื่อให้สมกับคำว่าพรีเมียมจริงๆ แน่นอนว่าฝั่งผู้โดยสารจะมาพร้อมกับเก๊ะสองชั้น ชั้นบนนั้นก็จะอยู่บริเวณเดียวกับวัสดุนุ่ม และด้านล่างนั้นก็จะอยู่บริเวณที่รองเข่าพอดี โดยมีถาดกลางคั่นอยู่ และที่สำคัญที่วางแก้วน้ำยังไงก็ต้องมีให้ แถมรอบนี้มีตะขอแขวนของ built-in กับแดชบอร์ดอีกด้วย ส่วนวิทยุแน่นอนว่าถ้าเป็นรถเปล่าๆก็จะไม่มีให้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องไปติดตั้งเอง ซึ่งงวดนี้จะไม่จำกัดว่าวิทยุจะต้องเป็นของรุ่นนี้เท่านั้น ไปเอาของรุ่นไหนก็ได้มาใส่แทนได้เลย แต่อย่างน้อยเขาก็ยืนพื้นว่าลำโพงจะต้องมี หก ตำแหน่งด้วย แน่นอนว่าช่องแอร์นั้นก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่แอบสปอร์ตตรงที่มาเป็นแบบลายรังผึ้ง ทุกรุ่นก็จะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา และกรองอากาศพลาสมาคลัสเตอร์ และที่สำคัญคอยตรวจจับว่าอากาศภายในห้องโดยสารบริสุทธิ์หรือเปล่า จึงต้องมีแถบวัดมาให้ ส่วนแผงควบคุมการขับขี่ ถ้าเป็นเครื่องสันดาปก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติรางตรง โหมดการขับขี่แบบประหยัด แน่นอนว่าเบรกมือไฟฟ้า เพราะปุ่มออโต้โฮก็ให้มาด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ ตัวเกียร์ก็จะมาเป็นแบบปุ่มกดที่เราคุ้นเคยกันใน ซี อาร์ วี Diesel น่าเสียดาย โหมดการขับขี่จะมีเพียงแค่ Econ เท่านั้น ยังไม่มีโหมดสปอร์ตหรือ Individual มาให้เหมือนกับ Civic ลงมาด้านล่างก็จะเห็นที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่ง พร้อมกับปลั๊ก สิบสอง โวลต์ และช่องเสียบ ยู เอส บี Type A แต่ตัวแพงๆ ก็จะมาพร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C มีช่องวางโทรศัพท์มาให้พร้อมเลย ฝั่งคนขับแน่นอนว่ามาตรวัดจะมาเป็นแบบจอสี สิบจุดสอง นิ้ว ครบทุกรุ่น ถึงแม้ว่ารถรุ่นนั้นจะเป็นตัวถูกสุดก็ตาม งวดนี้ Honda ใจดีจะได้มาตรวัดแบบนี้กันทั่วหน้าเลย ไม่มีการได้แบบจอ เจ็ด นิ้ว พร้อมแบบเข็มเหมือนกับ Civic เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะมาเป็นแบบ สาม ก้าน ดีไซน์ที่คุ้นเคยกันดีใน Civic ซี อาร์ วี หรือจริงๆแล้วก็คือ Honda หลายๆ รุ่น โดยมีปุ่มควบคุมที่เป็นระเบียบยิ่งขึ้น ด้านซ้ายก็จะเป็นของเครื่องเสียงและจอแสดงผลการขับขี่ ส่วนด้านขวาจะเอาไว้ควบคุมระบบช่วยเหลือการขับขี่ หรือ Honda Sensing กันครบชุด ติดตั้งแป้นเปลี่ยนเกียร์ และปรับการหน่วงไฟ Paddle Shift มาให้ ส่วนวัสดุก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำเงาและสีเงิน มีทั้งแบบยูรีเทนและหุ้มหนัง ส่วนก้านไฟหน้าแน่นอนว่าจะสามารถตั้งให้เปิดปิดอัตโนมัติได้ แต่สำหรับที่ปัดน้ำฝนจะทำได้แค่ปัดหน่วงเท่านั้น แม้จะไม่มีระบบอัตโนมัติ แต่น้ำล้างกระจกกับตัวก้านนั้นก็จะรวมกันเป็นเซตเดียว เห็นไหมล่ะครับ ถึงแม้ว่าออปชันส่วนนี้จะหายไป แต่ความล้ำก็ยังมีอยู่ แน่นอนว่าคอพวงมาลัยจะสามารถปรับได้สี่ทิศทางเช่นกัน แน่นอนว่าข้างๆกันจะมีปุ่ม Start พร้อมกับกุญแจอัจฉริยะในดีไซน์กระทัดรัด บนหลังคาก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงแบบการปรับ แม้จะไม่มีระบบออโต้ แต่ก็สามารถสั่งแบบแสดงภาพจากกล้องด้านหลังอีกด้วย ส่วนไฟอ่านแผนที่จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมปุ่ม เอส โอ เอส ในบางประเทศ และมีกล่องเก็บแว่นตามาให้ แถมแผงบังแดดคู่หน้า จัดกระจกพร้อมไฟส่องสว่าง และที่เหน็บนามบัตรครบเลย แน่นอนว่าแผงประตูก็จะมีดีไซน์เรียบง่าย แต่ก็มีกิมมิคบางอย่าง นั่นก็คือป้ายสเต็ปวากอนเล็กๆ ตรงบริเวณด้านบน อีกทั้งยังมีการแบ่งส่วนว่า ส่วนไหนที่โดนแดดก็จะทำให้ยื่นออกมารับแสงเต็มที่ ซึ่งส่วนที่เหลือก็จะอยู่บริเวณใต้เงาลงไปนั่นเอง สังเกตดีๆว่าแผงประตูทั้งหน้าและหลังและแผงแถวสามนั้นจะทำให้ดูต่อเนื่องกันชัดเจน เพราะมือจับประตูก็จะมาเป็นแบบสีเงินในทรงสี่เหลี่ยม ลงมาด้านล่างก็จะเห็นแผงสวิตช์ทั้งกระจกไฟฟ้าที่ให้ระบบออโต้แค่ฝั่งคนขับเท่านั้น เซ็นทรัลล็อกและกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาให้ แถมเวลาล็อกรถปุ๊บจะพับให้เลยอัตโนมัติ แถมแผงประตูด้านหน้าจะมีที่วางขวดน้ำและช่องเก็บของจิปาถะอยู่เยอะพอสมควร ตัวเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้โอบกระชับยิ่งขึ้น นอกจากนี้ตัวดีไซน์เบาะจะดูภูมิฐานและน่านั่งกว่าเดิม แถมมีการปรับดีไซน์พนักพิงศีรษะให้เล็กลงเพื่อสามารถมองวิวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มีให้เลือกทั้งผ้าสีเทาหรือผ้าสีดำ ในรุ่นสปาด้าเบาะนั่งก็จะเป็นแบบหนังสลับผ้าที่สามารถกันน้ำได้ อีกทั้งรุ่นพรีเมียมไลน์ผ้าดังกล่าวจะถูกเป็นแบบผนังกลับสเวตแทน โดยทั่วไป pattern การวางเบาะก็จะมาเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง แต่บางรุ่นนั้นใจปล้ำเลยครับ ให้ถึง แปด ที่นั่งกันเลย โดยเบาะคู่หน้าจัดที่พักแขนมาให้ บางรุ่นย่อยสามารถปรับอุณหภูมิร้อนได้ อีกทั้งฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ เช่นเดียวกับตัวเข็มขัดนิรภัย อีกทั้งซึ่งตัวเบาะจะคั่นด้วยคอนโซลกลางที่มาพร้อมกับช่องเก็บของอเนกประสงค์อยู่ประมาณหนึ่ง ตัวหลังเบาะเองก็จะมีช่องเก็บของหลังเบาะถึงสองตำแหน่ง นั่นก็คือบริเวณด้านล่างที่เราคุ้นเคยกัน หรือจะเป็นด้านบนสำหรับใส่โทรศัพท์ และที่สำคัญมีโต๊ะพับได้มาให้ทั้งสองฝั่งเลย แถมยังสามารถวางขวดน้ำและที่แขวนของยังไม่พอมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าแม้ตัวเบาะจะไม่สามารถปรับไฟฟ้าหรือล็อกความจำได้ แต่ข้าวของที่ให้มาก็ถือว่าแน่นใช้ได้เหมือนกัน แผงประตูจัดสวิตช์มาให้คนละฝั่ง และมีมือเปิดประตูที่มาเป็นแบบคันโยก นอกจากนี้สวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ประตูเลย พร้อมกับที่วางขวดน้ำอีกหนึ่งตำแหน่ง เบาะแถวสองจะมีให้เลือกทั้งแบบ bench seat นั่งได้สามคน ซึ่งตรงกลางมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว และพนักพิงศีรษะครบสามตำแหน่ง หรือจะเป็นแบบ captain seat ที่จะมาพร้อมกับเบาะแยก และมีที่พักแขนของใครของมันฝั่งละสองตำแหน่ง พนักพิงศีรษะจะรองหัวได้สบายยิ่งขึ้น สามารถปรับอุณหภูมิร้อนได้ ตัวเบาะนั้นก็จะปรับมือทั้งหมด ทั้งการเอนและเลื่อนได้ทั้งซ้าย ขวา หน้า หลัง จากการโยกก้านข้างๆเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น แถมยังสามารถสั่งเลื่อนจากหลังเบาะได้อีกเช่นกัน แถมยังจัดที่รองขาได้อีกเช่นกัน แถมมีฮีเตอร์เอาไว้คลายหนาว แต่ถ้าเกิดใครชอบความหนาวแล้วก็จะมีระบบปรับอากาศมาให้ ทั้งแบบอัตโนมัติ และแบบธรรมดาที่สามารถปรับได้แค่แรงลมเท่านั้น แถมมีม่านบังแดดหลังเพื่อช่วยลดอุณหภูมิได้อีกต่างหาก แน่นอนว่าไม่ลืมที่จะใส่มือจับพร้อมที่แขวนเสื้อตลอดจนช่องแอร์ด้านหลังอีกด้วย เบาะแถวสามมีพนักพิงศีรษะครบสามตำแหน่ง และสามารถแยกพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สิบ สี่สิบ ซึ่งตัวเบาะนั้นจะสามารถพับได้ในจังหวะเดียว และทำให้พื้นที่ห้องโดยสารกว้างจนเบาะแถวสองนั้นเลื่อนได้สะใจถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว เรียกได้เลยว่าพื้นที่นั้นจัดเต็มสุดขั้วจริงๆ แถมมีที่วางแก้วน้ำ ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ และช่องต่อ ยู เอส บี มาให้ครบ แถมมีที่แขวนเสื้อ มือจับ และช่องแอร์เหมือนกันเลย แต่ถ้าไปพับเบาะความจุของห้องเก็บของก็จะมีประมาณหนึ่ง เสริมนิดนึงว่าตัวเบาะนั้นสามารถเอนราบได้ทุกที่นั่ง แต่ทำได้ไม่พร้อมกันเหมือนกับเวลอสเลย น่าเสียดายเบาะแถวสองไม่สามารถพับได้เต็มที่ จึงทำให้เหลือพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดพับแบบเรียบสุดๆแล้วก็มันก็โอเคเหมือนกันเนาะ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานจะมาพร้อมเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ และ ที ซี เอส ตลอดจนระบบช่วยขึ้นทางลาดชัน และถุงลมหกลูกให้กันครบทุกรุ่น ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ Honda Sensing ก็ให้มาแน่นไม่แพ้กัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control สามารถช่วยขับในความเร็วต่ำ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งเสียงเตือน พวงมาลัยช่วย ป้องกันรถตกถนน และบีบรถไม่ให้ออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง และขณะถอยหลัง ระบบป้องกันการชนข้างหน้าและข้างหลังเมื่อเผลอเหยียบคันเร่งโดยไม่ได้ตั้งใจ พร้อมกับกุญแจแบบพิเศษที่เวลาเหยียบคันเร่งปุ๊บ รถก็จะค่อยๆเคลื่อนอย่างเนิบๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นออปชั่นให้กับรถบางคันเท่านั้น ต้องไปคุยกับดีลเลอร์เอาเอง ระบบเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และช่วยอ่านป้ายจราจร ส่วนไฟสูงก็จะมาพร้อมกับแบบ Adaptive ที่จะสามารถปรับการกระจายลำแสงได้ แถมมีไฟส่องบริเวณมุมข้างๆ หรือจะเป็นไฟสูงอัตโนมัติขึ้นอยู่กับรุ่น ระบบช่วยถอยจอดก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง แถมเบาะหลังสามารถเตือนเมื่อลืมของหรือคน ตลอดจนจุดยึดเบาะ ไอโซฟิก เรียกได้เลยว่าข้าวของนั้นเป็นไปตามมาตรฐานของรถยุคนี้จริงๆ ขุมพลังมีอยู่ สอง ทางเลือกเช่นเคย เริ่มจากเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสาม นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ล็อกอัตราทด เจ็ด จังหวะ มีทั้งขับหน้าและขับ สี่ เนื่องจากเป็นรถครอบครัว จึงทำให้กำลังนั้นอาจจะไม่แรงสู้ซ่าเท่ากับรถที่มี วี เทค Turbo ในรุ่นอื่นๆ แต่คิดในแง่ดี ขุมพลังนี้มันก็แรงกว่า Civic ในสเปคสิงคโปร์ที่มีกำลังเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่วนขุมพลังไฮบริดก็จะมาพร้อมกับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร e:HEV กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งกำลังสูงสุดนั้นจะอิงจากมอเตอร์เป็นหลัก โดยมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ช่วงล่างด้านหน้าจะมาเป็นแบบ MacPherson Strut เสริมเหล็กกันโคลง ด้านหลังมาเป็นแบบคานบิด torsion beam ในรุ่นขับ สี่ จะเป็นแบบ Torsion พร้อมกับเหล็กกันโคลงด้านหลัง พร้อมกับระบบช่วยทรงตัวให้รถนิ่งขึ้น Agile Handling Assist ตลอดจนดิสเบรกสี่ล้อ และพวงมาลัย Power ไฟฟ้า ราคาจำหน่ายในญี่ปุ่นก็จะมีดังต่อไปนี้ อย่างไรก็ตามในต่างประเทศก็มีการขายผ่านตัวแทนหลักทั้งสิงคโปร์ ฮ่องกง อินโดนีเซีย และบรูไน โดยมีราคาตามที่เห็นนี้เลย แม้ว่าเมืองไทยจะมีผู้นำเข้าอิสระสั่งมาขายกันค่อนข้างเยอะ แต่ดูเหมือนว่าหลายคนนั้นอยากให้ตัวแทนหลักเอาเข้ามาขายก็มีเหมือนกัน ต้องมาลุ้นกันว่าจะเอาเข้ามาขายหรือไม่ ถ้าเอาเข้ามาสเปคจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลังครับ